ในภาพของผมเนี่ยก็จะคุยกันถึงตัวเศรษฐกิจโลกในปี สองพันยี่สิบหก ว่าแนวโน้มเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยผมขอ recap สั้นๆนิดนึงว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันเป็นปีที่ มีบทเรียนให้เราเยอะ ถ้าเราย้อนไปดูในช่วงสักประมาณเดือนเมษายนเนี่ยความกังวลมันก็เกิดขึ้นมาก เพราะว่าทรัมป์เองก็มีการดำเนินนโยบายกีดกันการค้า แต่พอเราผ่านปีมาเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่มันชัดเจนเลยก็คือเศรษฐกิจในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันขยายตัวได้ดีกว่าที่หลายๆคนเนี่ยเคยคาดการณ์กันเอาไว้พอสมควรนะครับ ตัวภาษีทรัมป์จากเดิมที่เคยขู่ไว้สูงมากๆเนี่ย พอบังคับเข้าจริงแล้วก็ไม่ได้สูงขนาดนั้น มีดีลการเจรจาต่อรอง มีเรื่องกระแสการเร่งนำเข้าทำให้ภาคการส่งออกในปีนี้มันก็ยังพอไปได้ แต่ภาพสำหรับปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยผมว่าตัวเกมการค้าสงครามการค้าที่เคยเป็นปัจจัยหลักในปีนี้มันจะเริ่มมีบทบาทน้อยลงมากขึ้น และไม่ใช่สิ่งเดียวที่จะมากำหนดการเติบโตของเศรษฐกิจโลกในปีหน้านะครับธีมหลักๆเนี่ยบทเรียนที่สองก็คือในปีนี้ธนาคารกลาง หลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยก็มีการปรับลดตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบายมาโดยตลอดจนบางที่เนี่ยมันใกล้จะสิ้นสุด cycle การ cut ไปแล้ว เพราะฉะนั้น room ในการ cut ดอกเบี้ยปีหน้าของธนาคารอย่างเช่นเฟด บี โอ อี พี บี โอ ซี เองเนี่ยมันก็อาจจะเหลือได้ค่อนข้างจำกัดเมื่อเทียบกับปีนี้ ผมเนี่ยก็เลยลองไปดูในแต่ละประเทศนะครับ สิ่งที่พบก็คือว่าปีหน้าเนี่ยมันกลายเป็นว่านโยบายการคลังมันจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งอเมริกา ยุโรป จีน แล้วก็ญี่ปุ่นนะประเทศมหาอำนาจทั้งนั้น โดยใน ส่วนแรกเนี่ยที่เป็นภาพของเศรษฐกิจสหรัฐ เราก็อยากจะพยายามเจาะให้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาเองเนี่ยดูเหมือนจะมีการชะลอตัวลงมาบ้าง ผลของสงครามการค้าเริ่ม kick in เข้าสู่เศรษฐกิจมากขึ้น แต่ในมุมมองปี สองพันยี่สิบหก ผมคิดว่าเศรษฐกิจเขาเนี่ยมีแนวโน้มกลับมาขยายตัวได้แถวๆ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมากขึ้นนะครับ ซึ่งธีมหลักๆที่จะมาช่วยหนุนเศรษฐกิจปีหน้าเนี่ยจะมาจากอุปสงค์ภายในประเทศผ่านตัวนโยบายการคลังที่มันจะมีการผ่อนคลายเพิ่มเติมจากปีนี้ แล้วถามว่าตัวนโยบายการคลังของอเมริกาเนี่ยมันจะผ่อนคลายยังไง ถ้าเราลองย้อนไปในช่วงกลางปีเนี่ยทรัมป์มีการผ่านกฎหมายที่ชื่อว่า One Big Beautiful Bill ออกมา โดยนโยบายตัวนี้เป็นการลดรายรับของภาครัฐก็คือออกนโยบายเพิ่มลดการจัดเก็บภาษีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษีครัวเรือนเนี่ยตรงนี้ชัดเจนมาก ในช่วงต้นปีหน้าเวลาที่ครัวเรือนมีการขอยื่นเวรคืนภาษีเนี่ยเขาได้เกณฑ์การลดหย่อนเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นภาษีเกี่ยวกับไม่เก็บภาษีการทำงานล่วงเวลาไม่เก็บภาษีทิพย์เพิ่มวงเงินลดหย่อนให้แก่ครัวเรือนที่มีบุตรหรือเป็นผู้สูงอายุเนี่ยเหล่านี้คิดเป็นเม็ดเงินกว่า ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ที่จะฟีดเข้าไปยังกำลังซื้อของผู้บริโภคในช่วงปีหน้า ตรงนี้เป็นนโยบายการคลังที่ทรัมป์ออกนะครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งแรงส่งให้กับเศรษฐกิจได้ กับอันที่สองเนี่ยนโยบายตัว One Big Beautiful Bill เนี่ยไม่ได้มีแค่เพิ่มวงเงินลดหย่อนให้แก่ครัวเรือน แต่ภาคธุรกิจในวันนี้ยังได้นโยบายดีๆ ที่เข้ามาเพิ่มแรงจูงใจให้เขาเนี่ยสามารถกลับมาลงทุนได้ง่ายมากขึ้น ตัว ใน One Big Beautiful Bill นะครับ มันมีพวกนโยบายเช่นสามารถหักค่าเสื่อมเวลาภาคธุรกิจเขาเข้าไปลงทุนเนี่ยได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปีนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งคอมพิวเตอร์ รถยนต์ เครื่องจักรต่างๆเนี่ยหักภาษีได้เต็มที่ การก่อสร้างโรงงานถ้าแล้วเสร็จก็หักได้ การทำ อาร์ แอนด์ ดี ก็สามารถหักได้ นโยบายเหล่านี้มันมีความเอื้อต่อการเข้ามาลงทุนของภาคเอกชนเนี่ยมากยิ่งขึ้น ซึ่งเราเองก็เริ่มเห็นสัญญาณแล้วว่าไอ้พวกโปรเจกต์ต่างๆที่มันมีการเตรียมก่อสร้างกันในสหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวค่อนข้างเยอะนะครับ ขึ้นค่อนข้างแรงในช่วงที่นโยบาย One Big Beautiful Bill เนี่ยมันผ่านเข้าสู่สภามากับอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมาก ในปีนี้เนี่ยเป็นปีที่กระแส เอ ไอ มันมาแรงทำให้ตัว เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยได้แรงหนุนจากประเด็นการลงทุนใน Data Center การลงทุนในการพัฒนาพวกเครื่องคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ต่างๆ รวมไปถึงซอฟต์แวร์เนี่ยค่อนข้างมาก ปีหน้าถ้าเรามาสังเกตในกราฟนะครับ ตัวบริษัทต่างๆในอเมริกาไม่ว่าจะเป็นทั้ง Microsoft Meta Google เนี่ยยังมีแผนที่จะเพิ่ม CAPEX ในการลงทุนเกี่ยวกับพวก เอ ไอ Data Center ซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยเพิ่มจากปีนี้อีกกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นภาพที่สะท้อนชัดว่าทั้งนโยบายของภาครัฐที่ออกมาเอื้อต่อการลงทุนพร้อมกับการลงทุนในพวก เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งแรงส่งได้ กับอีกแรงส่งสุดท้ายให้เศรษฐกิจอเมริกามันพอเติบโตได้ในปีหน้าเนี่ยหลายท่านก็ทราบนะครับว่าในช่วงไตรมาสที่สี่มันเกิด government shutdown ขึ้นทำให้การเบิกจ่ายของภาครัฐอ่ะมันติดขัดแต่สิ่งเหล่านี้เม็ดเงินมันไม่หายไปไหนหรอกงบประมาณมีการผ่านออกมาแล้วเพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดเนี่ยการเบิกจ่ายที่ติดขัดไปในช่วง คิว สี่ ก็จะกลับมาเร่งได้ในช่วงไตรมาสหนึ่งปีหน้าเพราะฉะนั้นภาพรวมเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยผมว่าเอาสั้นๆก็คือปีหน้าเนี่ยหนึ่งก็คือดอกเบี้ยลดได้สองนโยบายการคลังมีการผ่อนคลายขึ้นกว่าปีนี้ก็น่าจะหนุนให้เศรษฐกิจเขาเนี่ยกลับมาเติบโตได้ใกล้เคียงกับ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับกับประเด็นเรื่องนโยบายการเงินเนี่ยหลายท่านอาจจะยังมีความกังวลว่าเอ๊ะเงินเฟ้อในอเมริกามันจะทำให้เฟดลดดอกเบี้ยได้หรือเปล่าในปีหน้าเนี่ยประเด็นเหล่านี้เรามีมุมมองว่าเงินเฟ้ออาจจะไม่ใช่ปัจจัยที่น่าเป็นห่วงมากขนาดนั้นในระยะถัดไป สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนเลยคือถึงแม้ว่าตัวประธานาธิบดีทรัมป์จะมีการใช้นโยบายเกี่ยวกับภาษีขึ้นมาเนี่ยเงินเฟ้อมีการปรับตัวขึ้นมาจริงในปีนี้เป็นผลจากราคาในหมวดสินค้าการผลักภาระแต่สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นตลอดไปแล้วไม่มีวันสิ้นสุด เฟดเนี่ยก็มีการประเมินไว้แล้วนะครับว่าผู้ประกอบการในอเมริกาเนี่ยส่งผ่านต้นทุนของตัวเองไปยังผู้บริโภคเนี่ยประมาณ ห้าสิบ ถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นรันเวย์ในการที่ผู้ประกอบการจะผลักภาระเพิ่มเติมเนี่ยมันก็เหลือน้อยลงไปเรื่อยๆ ประกอบกับผลของฐานที่สูงขึ้น ก็น่าจะทำให้เราเห็นเงินเฟ้อในช่วง second half ปีหน้าของอเมริกาเนี่ยชะลอตัวลงมาได้ ประกอบกับเงินเฟ้อในหมวดอื่นๆเองไปดูค่าจ้างแรงงานตอนนี้ไม่ได้ดีมาก ตลาดแรงงานอเมริกาไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมแล้ว มันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เราน่าจะเห็นเงินเฟ้อเนี่ยชะลอลง แล้วก็ไม่ใช่แค่นี้นะครับหนึ่งอีกหนึ่ง component ใหญ่ในเงินเฟ้อเนี่ยมันคือที่อยู่อาศัย น้ำหนักแบบประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราไปสังเกตพวกราคาบ้านใหม่ในตลาดตอนนี้ชะลอลงตลอด ราคาค่าเช่าบ้านก็ชะลอลง ประกอบกับอัตราห้องเช่าที่มันมีการค้างว่างอยู่เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น แล้วมันก็ต้องตั้งคำถามว่าผู้ประกอบการเจ้าของบ้านต่างๆเนี่ยจะมาขึ้นค่าเช่าปีหน้าสูงๆเนี่ยมันก็ทำได้ยากมาก เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างรวมกันก็ทำให้เราคิดว่าเงินเฟ้อเนี่ย จะไม่ได้เข้ามาเป็นปัจจัยกดดันโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของปี ประกอบกับตลาดแรงงานเนี่ยถ้าสังเกตในกราฟนี้นะครับมันอาจจะมีหลายเส้นมากแต่ง่ายๆมันเป็นการวัดสุขภาพตลาดแรงงานนี่แหละในหลายๆมิติ ถ้าเลขยิ่งสูงก็ยิ่งดี ยิ่งต่ำก็ยิ่งแย่ ตอนนี้มันก็ชะลอลงมาค่อนข้างชัดเจนแล้วเมื่อเทียบกับช่วงก่อน สุดท้ายเนี่ยเฟดเองก็คงไม่สามารถคงดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมได้ตลอดปีหน้าหรอกนะครับ เราก็คิดว่าสุดท้ายเฟดควรจะคัดดอกเบี้ยสักประมาณมากหน่อยสองครั้งในปีหน้าเราก็น่าจะเป็นการจบไซเคิลการคัดดอกเบี้ยไป ในตัวของมัน สุดท้ายนะครับของอเมริกาโดยสรุปสั้นๆก็คือว่าปีหน้าเศรษฐกิจไปได้ นโยบายการคลังเนี่ยเข้ามาเป็นแรงหนุน นโยบายการเงินเองก็มีการปรับตัวลดลงจากปีนี้ต่อ ถัดไปเนี่ยก็อยากจะชวนมาคุยสำหรับอีกหนึ่งมหาอำนาจนะครับ ก็คือตัวยุโรป ยุโรปปี ปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเติบโตได้ดีกว่าที่หลายๆคนเนี่ยเคยคาดกันเอาไว้มาก หลายท่านเวลามองเศรษฐกิจยุโรปอาจจะมีภาพจำว่าเขาเป็นเศรษฐกิจไม่โตเยอรมันแบบเศรษฐกิจหดตัวมาสองปีติดอย่างเงี้ย แต่มันก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นมา แล้วปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยมันก็ยังมีนโยบายการคลังที่จะผ่อนคลายเพิ่มเติมจากปีนี้ทำให้เรามองว่าเศรษฐกิจเขาจะมีการฟื้นตัวขึ้นต่อเนื่องจากปีนี้อีกโดยเหตุผลหลักๆที่เราทำให้เราคิดว่าเศรษฐกิจเขาน่าจะเติบโตเนี่ยมาจากพี่ใหญ่อย่างเยอรมันที่เคยเป็นยักษ์หลัก แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนชัดที่ตัวมีการเปลี่ยนแปลงตัวนายกรัฐมนตรีเป็นท่านใหม่เข้ามาชื่อเฟรดเมอร์สนะครับ คนนี้เนี่ยมีการปฏิรูปตัวกฎหมาย มีการออกนโยบายการคลังที่ผ่อนคลายมาก ซึ่งการที่เยอรมันที่ใหญ่เศรษฐกิจเบอร์หนึ่งของยุโรปเนี่ย ใช้นโยบายการคลังที่ผ่อนคลายในท้ายที่สุดมันจะสร้างผลบวกให้กับทั้งตัวยูโรโซนเนี่ยมันฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้าง สิ่งที่มันชัดเจนเลยคือเยอรมันเนี่ยเขานำเงินไปลงทุนกับพวกโครงสร้างพื้นฐาน เอาเอาเงินไปลงทุนกับพวกอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ซึ่ง sector เหล่านี้มี multiplier กับเศรษฐกิจที่สูงอยู่แล้วนะครับ มีการก่อสร้างสามารถกระจายรายได้ได้เนี่ย ภาพเหล่านี้มันก็น่าจะทำให้เศรษฐกิจของยูโรโซนปีหน้าฟื้นตัวขึ้น แล้วก็ไม่ใช่แค่นี้ ไม่ใช่แค่เยอรมันประเทศเดียวที่เพิ่มงบประมาณด้านกลาโหม แต่ประเทศต่างๆเองเนี่ยก็มีแผนที่จะลงทุนเพิ่มเติมเนี่ยใน sector เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส หรือแม้กระทั่งอิตาลีที่หนี้สูงๆเนี่ยก็มีแผนที่จะเพิ่มงบลงทุน เพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดเราเห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างมากยิ่งขึ้นเศรษฐกิจของปีหน้าเนี่ยก็ควรจะกลับมาฟื้นตัวได้บ้าง ประกอบกับ อี ซี บี ที่มีการ cut ดอกเบี้ยมาเยอะๆเนี่ยมันทำให้แบงก์พาณิชย์ในยุโรปปรับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลงมาให้ บริษัทในยุโรปเนี่ยไม่เหมือนกับอเมริกานะครับที่เน้นออกหุ้นกู้เขาเน้นการขอสินเชื่อเป็นหลัก เพราะฉะนั้นการที่แบงก์ในยุโรปปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ให้เนี่ยมันเพิ่มความสามารถในการเข้าถึงสินเชื่อของภาคเอกชน เพราะฉะนั้นปีหน้าเราก็น่าจะเห็นการฟื้นตัวของพวกการลงทุนจากภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยได้มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นจากเศรษฐกิจที่มันยังพอไปได้อยู่เนี่ยเรื่องนโยบายการเงินของ อี ซี บี เนี่ยเราคิดว่าปีหน้าไม่มีการคัดแล้วนะครับน่าจะคงดอกเบี้ยไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ตลอดการประชุมเมื่อคืนนี้ก็เป็นภาพที่ชัดเจนว่าเขามองเศรษฐกิจเนี่ยจริงๆเขามองดีกว่าที่เราบอกนะ growth outlook ของเขาได้ทำสูงกว่าเราเงินเฟ้อเขาก็ทำสูงกว่าเพราะฉะนั้นการคัดดอกเบี้ยปีหน้าเนี่ยผมว่าไม่น่าเกิดขึ้นแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ติดตามอย่างใกล้ชิดเนี่ยคือเรื่องการเมืองในยุโรปมากกว่าประเทศใหญ่ๆตอนนี้ไม่ได้มีแผนการเลือกตั้งในปีหน้าเลยแต่ถ้าเราย้อนไปดูที่ฝรั่งเศสเนี่ยรัฐบาลเขาเป็นเสียงข้างน้อยตลาดเองเนี่ยมีความกังวลกับการเลือกตั้งใหม่ของฝรั่งเศสค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าตัวรัฐบาลเนี่ยใช้จ่ายมือเต๋อมาโดยตลอดเราสังเกตได้จากพวกอัตราผลตอบแทนธนบัตรเมื่อเทียบกับฝรั่งเศสกับเยอรมันเนี่ยมันก็ค้างอยู่ในระดับสูงภาพแบบนี้มันเป็นตัวสะท้อนว่า political risk ยังคงมีรัฐบาลเป็นเสียงข้างน้อยไม่สามารถผ่านงบประมาณปี สองพันยี่สิบหก ได้ในตอนที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้ปีหน้ามันจึงมีความเสี่ยงว่าเอ๊ะจะมีการยุบสภาหรือมีการหาตัวนายกท่านใหม่หรือเปล่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยมันก็ยิ่งจะสะท้อนภาพว่าไอ้เกมการเมืองที่มันมีการไฟท์กันมาโดยตลอดหา consensus ไม่ได้เนี่ยในท้ายที่สุดมันอาจจะนำไปสู่การปรับลดลำดับความน่าเชื่อถือต่อเนื่องอันนี้เป็นประเด็นหลักนะครับส่วนถัดไปเนี่ยเป็นของ ญี่ปุ่นก็ข้ามมาในฝั่งเอเชียบ้างตัวญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าเศรษฐกิจของปีหน้าเนี่ยอาจจะดูมีการชะลอตัวลงมาบ้างก็จริงปีนี้เราเห็นเขาเติบโตได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าปีหน้าเราคาดอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ถามว่าในการชะลอลงแบบนี้เอ๊ะมันแย่หรือไม่เนี่ยผมบอกว่าไม่ keyword นึงก็คือศักยภาพการเติบโตบ้านเขาอ่ะมันไม่ได้สูงมากกำลังแรงงานเขาตอนนี้ก็เริ่มที่จะน้อยลงน้อยลงผู้เกษียณเองปรับตัวเพิ่มขึ้นมันก็ทำให้ศักยภาพเขาโดยเนื้อแท้เนี่ยมันไม่ได้เติบโตสูงมากอะไรนะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าตัวอุปสงค์ภายในประเทศการใช้จ่ายมันก็น่าจะยังเป็นอีกหนึ่งแรงส่งได้ในปีหน้าตรงนี้ ถามว่า นโยบายการคลังของญี่ปุ่นเนี่ยมันเข้ามามีบทบาทยังไงตอนแรกที่คุณซานาเอะเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกเนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะอาจจะมีนโยบายการคลังเข้ามาช่วยในฝั่งของเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวได้หรือเปล่าเนี่ยปรากฏว่าในวันนี้ยังไม่ได้มีภาพชัดแต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีนโยบายการคลังเขาแค่ใช้เงินกับการคลังเนี่ยไปกับเรื่องการลดภาระค่าครองชีพของคนในประเทศเขามากกว่าเพราะบริบทของญี่ปุ่นเนี่ยมันแตกต่างกับคนอื่นตรงที่เงินเฟ้อที่อื่นเนี่ยชะลอตัวลงมาใกล้เป้าแต่ญี่ปุ่นเป็นคนที่มาจากเงินฝืดและมายังเงินเฟ้อปัจจุบันก็ขยายตัวสัก สามเปอร์เซ็นต์ ได้ตรงนี้ภาครัฐเองเขาก็เล็งเห็นทำให้มีการออกพวกงบประมาณอุดหนุนค่าไฟอุดหนุนอุดหนุนค่าน้ำมันต่างๆทำให้ในปีหน้าเนี่ยเงินเฟ้อในฝั่งของญี่ปุ่นเองก็ควรที่จะมีการชะลอตัวลงมาบ้างนะครับแต่การชะลอลงของเงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้ทำให้เราเปลี่ยนมุมมองเลยในท้ายที่สุด บี โอ เจ วันนี้ขึ้นดอกเบี้ยมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้ว ในปีหน้าเนี่ยเราคิดว่าอย่างน้อยเขาต้องขึ้นดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไปสู่ระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถามว่าทำไมเงินเฟ้อชะลอแล้วเขาขึ้นดอกเบี้ยได้หนึ่งเงินเฟ้อถึงแม้จะชะลอแต่ก็อยู่ใกล้เป้าสองนโยบายการเงินของเขาเนี่ยมันผ่อนคลายเกินความจำเป็นไปมากนะครับแล้วปีหน้าเนี่ยไม่ใช่แค่ขาการขึ้นดอกเบี้ยแต่เราเชื่อว่า balance sheet เองก็ยังจะมีการปรับตัวลดลงต่อมีการเทขายนะครับรวมไปถึง อี ที เอฟ ที่เคยมีการเข้าซื้อมาถือครองมาในช่วงก่อนเนี่ยปีหน้า บี โอ เจ ก็อาจจะมีการไถ่ของพวกนี้ออกไปแล้วก็ส่งเงินคืนคลังกลับไปก็ได้นะครับก็นี่เป็นมุมมองในด้านตัวเงินเฟ้อแล้วก็เศรษฐกิจของญี่ปุ่นแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะให้เราระมัดระวังไว้นะครับความเสี่ยงของญี่ปุ่นอยู่ที่ภูมิรัฐศาสตร์คุณซานาเอะเนี่ยไป พูดในประเด็นของจีนกับไต้หวันซึ่งมันก็ทำให้ฝั่งจีนเนี่ยไม่พอใจมากเราเนี่ยต้องบอกว่าลองย้อนไปศึกษาในอดีตดูจีนเขาเป็นประเทศที่มักจะใช้เครื่องมือทางเศรษฐกิจเพื่อกดดันประเทศอื่นๆที่มีปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ด้วยกันถ้าจำกันได้เกาหลีใต้เนี่ยเคยมีประเด็นกับจีนมารอบหนึ่งจีนสั่งแบนกรุ๊ปทัวร์ไปเกาหลีใต้ตอนนั้นเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวหายไปเยอะมากเราลองอ้างอิง scenario หรือสถานการณ์ที่คล้ายกันเนี่ย จำนวนนักท่องเที่ยวจีนไปญี่ปุ่นตอนนี้คิดเป็นเกือบหนึ่งในห้านะครับมันมีสัดส่วนที่ใหญ่มากถ้าเขาแบนขึ้นมาถามว่าภาคการท่องเที่ยวญี่ปุ่นมันจะลดลงไปแค่ไหนอย่างน้อยๆเราประเมินว่าถ้านักท่องเที่ยวจีนหายครึ่งหนึ่งเศรษฐกิจมี downside อยู่ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นความเสี่ยงใหญ่ที่เราต้องจับตาสำหรับญี่ปุ่นแต่ไม่ใช่แค่นี้นะ ญี่ปุ่นก็ยังเป็นหนึ่งในคู่ค้าหลักของจีนด้วยวันนี้ เขายังไม่ได้ใช้ไม้แรงหรอกแต่ถ้าเกิดปัญหามันไม่จบคุณซานาเอะไม่ถอยแบบสุดขั้วจริงๆความสัมพันธ์ไม่ดีขึ้นถ้าแย่ลงขึ้นมาเนี่ยในด้านการค้าถ้าจีนแบนการค้าจากญี่ปุ่นบ้างล่ะลดการนำเข้าบ้างล่ะตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง downside ให้กับเศรษฐกิจญี่ปุ่นได้รวมไปถึงการนำเข้าของญี่ปุ่นพวก rare earth ต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่มาจากจีนทั้งนั้นเกินครึ่งหนึ่งเลยมันก็เป็นภาพที่ชัดว่าจีนยังมีเครื่องมือในการ tackle ญี่ปุ่นญี่ปุ่นอีกมากความเสี่ยงเรื่อง geopolitics เนี่ยผมว่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเขาในปี สองพั พันยี่สิบหก นะครับในส่วนสุดท้ายของ global economy เนี่ยตัดมาที่ประเทศจีน วันนี้ไม่พูดไม่ได้ เศรษฐกิจจีนในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยต้องบอกว่าขยายตัวได้ดีกว่าที่หลายๆคนประเมินไว้ในช่วงต้นมากสงครามสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐในตอนนี้ มันไม่ได้ทำให้ภาคการส่งออกของจีนโดยรวมเสียหายมากนักแน่นอนจีนส่งไปอเมริกาได้น้อยลงแต่จีนส่งไปที่อื่นได้มากขึ้นไปยุโรปมาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาบ้านเราไปเวียดนามการส่งออกปีนี้ สิบเอ็ด เดือนเนี่ยเกินดุลการค้าไปมากกว่าล้านล้านแล้วภาพมันก็สะท้อนชัดว่าปีนี้ การส่งออกยังเป็นปัจจัยหนุนให้กับจีนอยู่ แต่ถ้าเกิดเรามองภาพไปในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยผมว่าการส่งออกจะไม่ได้เข้ามาเป็นแรงหนุนให้กับเศรษฐกิจจีนมากเหมือนกับปีนี้แล้วหนึ่งมันมีการ front load สินค้าไปเยอะฐานของปีนี้มันปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างสูงสองนโยบายกีดกันการค้าเนี่ยหลายท่านอาจจะสนใจแค่กับสหรัฐอย่างเดียวแต่อย่าลืมว่ายุโรปวันนี้มีความหานโยบายต่างๆเพื่อมากีดกันการค้ากับจีนสูงขึ้นมีการป้องกันการรุกตลาดเม็กซิโกก็มีนโยบายประเภทนี้ไหนปีหน้าเราจะต้องกลับมาคุยกันเรื่อง transshipment อีกไอ้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีการบังคับใช้เลยแต่ปีหน้าไม่รู้อีกว่าจะออกหน้าไหนจะมีการบังคับใช้หรือไม่การส่งออกในปี สองพันยี่สิบหก ของจีนเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะมีการชะลอลงมาบ้างจากปีนี้แต่ผู้กำหนดนโยบายเนี่ยเขาเล็งเห็นแบบปัญหาในจุดนี้แล้วแหละเขาไม่สามารถพึ่งพิงการส่งออกได้เหมือนกับช่วงก่อนตัวโพลิบูโรตัว ซี อี ดับเบิลยู ซี เนี่ยสื่อสารไปในทิศทางที่คล้ายๆกันว่าต้องการยกระดับการบริโภคภายในประเทศขึ้นมาให้ได้ ตรงนี้ผมว่าผู้กำหนดนโยบายเนี่ยเขาส่งสัญญาณชัดว่าเขาจะทำแต่ถ้าเรามาดูในภาพสั้นๆเนี่ยปรากฏว่าเศรษฐกิจจีนในช่วง คิว สี่ ชะลอตัวลงมาหมดไม่ว่าจะเป็นยอดการลงทุนในภาคอสังหาในภาคอุตสาหกรรมในสินทรัพย์ถาวรยอดค้าปลีกเนี่ยมีการชะลอตัวลงมาด้วยแต่ไม่ใช่ว่าจีนไม่มีนโยบายนะตอนนี้จีนเขาดำเนินนโยบายอยู่ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นทั้ง trade in program อัดเม็ดเงินราคาถูกพวกแบบต้นทุนราคาถูกเนี่ยเข้าไปยังอุตสาหกรรมเพื่อเพิ่มการลงทุนแต่มันก็ไม่ได้ช่วย maintain โมเมนตัมการฟื้นตัวของเศรษฐกิจได้ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่านโยบายการคลังของจีนจะเข้ามามีบทบาทยังไงผมเชื่อว่าปีหน้าเขาจะต้องดำเนินนโยบายการคลังที่ผ่อนคลายเนี่ยต่อเนื่องจากปีนี้เพื่อช่วยหนุนให้ตัวการบริโภคการลงทุนในประเทศเนี่ยมันสามารถช่วย support ได้บางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะจีนขาดดุลปีปีนึงแค่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หรือเปล่าเนี่ยผมบอกว่าไม่นะครับจีนไม่ได้มีแค่รัฐบาลกลางเขายังมีรัฐบาลท้องถิ่นมีรัฐวิสาหกิจมีการทำ debt swap ต่างๆนานาเนี้ยปกติแล้วจีนจะขาดดุลต่อปีเนี่ย เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วเนี่ยปีนี้นะขาดดุลประมาณ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ได้เยอะมากๆและปีหน้าน่าจะขาดดุลเนี่ยประมาณ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เป็นฐานที่เราดูโดยรวมเลยว่าเอ่อทั้งท้องถิ่นทั้งรัฐวิสาหกิจจะมีการออกอะไรมาบ้างเพราะฉะนั้นนะครับถ้าให้โดยสรุปภาพเศรษฐกิจโลกโดยสังเขปเนี่ยคือ ในแต่ละประเทศในปี สองพันยี่สิบหก เขามีแผนจะกระตุ้นเศรษฐกิจหรือประคับประคองเศรษฐกิจด้วยนโยบายการคลังที่ชัดเจนชัดเจนมากขึ้น ไม่เหมือนกับปีนี้ที่ทุกอย่างเนี่ยถูกกำหนดด้วยภาษีศุลกากรผมว่าปีหน้า story มันจะ diverse เข้าไปในแต่ละประเทศ จะมีเรื่องราวของตัวเองมากขึ้น แล้วก็นโยบายการคลังเนี่ยจะเข้ามาช่วย support การเติบโตของเศรษฐกิจได้นะครับ